สวัสดีครับ ผม Toze Channel ตอนนี้อยู่ที่หอภาพยนตร์ ตรง ศาลายานะครับ เอ้าทำไมกลัวเมียล่ะ กลัวเมียทำไมครับ อ่ะมาดูนี่ครับ หอศิลป์แนมสุวรรณแพทย์ แอนแอนแอนเปิดเลยนะเปิดได้ใช่ไหมครับอ่าเปิดได้นะครับอ๋ออนุญาตนะครับ เอออันนี้เออเหมือนป่าต๊อก ใช่ใช่โอเค หอศิลป์แนมสุวรรณแพทย์นะครับหอศิลป์ที่เล็กที่สุดในโลกนะครับผมเป็นพื้นที่ขนาดเล็กมากสำหรับจัดแสดงงานศิลปะต่างๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายภาพวาดใบปิดภาพยนตร์หรือและอื่นๆนะครับ หอภาพยนตร์ องค์การมหาชนตั้งชื่อเพื่อเป็นที่ระลึกถึงแนมสุวรรณแพทย์หัวหน้าแผนกฉากของโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงศรีกรุง ซึ่งได้กล่าวได้ว่าเป็นช่างศิลปะเป็นช่างศิลป์ผู้มีผลงานและชื่อเสียงรายแรกในประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์ไทยครับ ดอกดินเอาดอกดินกันยามาเนี่ยครับ ใช่ใช่อันนี้น่าคุ้นๆนะ อ๋อพี่สมัยวิไลศักดิ์ ใช่ใช่แล้วเมื่อกี้ก็ป่าต๊อกไงที่เรียนรู้ไปเมื่อกี้แค่เนี่ยป่าต๊อก ใช่ใช่ ร้านแล้วจ้า โอเค ดอกดินอรุณรุ่งโอ้โหนี่มีใบปิดด้วยนะครับเนี่ย มือปืนพ่อลูกอ่อน กุ้งนางโอ้โหไอแอสสมบัติเมธานี มายุราธนบุตรเลยเหรอโอ้โหตักมายุรานี่เอง สิงห์สำออย นี่จิ๊กนวรัตน์แม่ดอกกัญชามายุราธนบุตรเลย มายุราเลยอีกแล้ว โอ้โหไอ้แปดนิ้ว ขโมยที่รักโอ้สรพงษ์ชาตรีจิ๊กนวรัตน์อีกแล้ว ดอกดินกัญญามานด้วย นี่ก็จิ๊กกัญญารัตน์เลยแม่เขียวหวาน ยอยอดยุ่งโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้โหนกน้อย อ๋อ จิ๊กนวรัตน์อีกแล้ว สาวแดดเดียวฮะปกติจะมีหมูแดดเดียว นี่สาวแดดเดียวฮะโอเค อ๋อสร้อยสร้อยฟ้าขายตัวอะไรเนี่ยอ่ะโอเคครับนี่เป็นรูปภาพ นี่ นี่ครับนี่คนลุงดอกดินกัญญามานะครับ ใช่ครับใช่ ของน้าของน้าน้าก็ได้ <laughs> อ่านี่โอ้โหนี่เรียบร้อย นะครับสนใจก็แวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับที่หอภาพยนตร์นะครับผม นะครับลมหวน กาเหว่าโอ้โหอะไรเนี่ยออกนี่ได้ไหมด้านหลัง อุ้ยไม่ได้เหรอออกด้านนั้นด้านเดียวเหรอก็ทางออกเมื่อกี้น้อยอายา แสงเทียนโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มหมดเลยครับ นี่ครับจะออกแล้วนะครับผม แทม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  สวัสดีครับ